หนึ่ง
How'd you like to do the rock?
เอ้ยฟินอัพหนึ่งไปเนี่ยเพื่อนฟินอัพหนึ่งเออ
Ride the
ไอ้สุดยอดเลย
มันไม่ได้เอาเก็บศพมา ห้าวิห้าวิห้าวิ
Ascension is initiated.
สวยจัดจ้าน
อาวีอาวีอา
เฮ้ยอะ โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับผมในเกม HON นะครับในหมวด rank ซี เอ็ม นะครับกับฮีโร่ Behemoth นั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวหรือว่า solo rank นะครับเป็นเบเฮเลนกลางเนาะ
Okay.
เมื่อกี้ก็ได้ first blood นะครับ ไม่อยากจะพูดเลยนะ เบฟกอร์เข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้ อ่าผมอยากจะเล่นไอ้นี่เว้ยเห็นเขาเล่นเป็นเบเฮสายคีก่อสะท้อนอ่ะอ่าจากช่องโจ๊กเกอร์อ่ะอ่ะผมเห็นไงรู้สึกว่าแบบอยากจะเล่นว่ะแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้อย่างที่ เขาเล่นไว้หรือเปล่า นะครับ ต้องดูก่อนอ่ะ เอาเบเฮเข้ากลางมาด้วยไงประเด็น อันนี้เป็นเกมต่อเนื่องจากเกมที่ผมเล่นเดดบูทเลยนะครับเจอทีมตรงข้ามนะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ฝั่งเดียวกันละ
Hang loose. I'm going outside.
มันเป็น keeper ว่ะทีแรกผมนึกว่าเบเฟกอร์เข้ากลางว่าถ้าเบเฟกอร์เข้ากลางผมกดได้ไง
Right on, dude.
ผมจะขึ้นเป็น ไม่ พี เค ก็ทาฟ้าสองอย่างนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูรูปแบบของเกมก่อนว่าเราได้เปรียบเสียเปรียบแค่ไหนนะครับ สถานการณ์ควรออกอะไรหรือไม่ออกอะไรกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า พี เค น่าจะ work กว่าแล้วก็ทำให้เราเล่นง่ายกว่ามั้ง ในช่วงต้นเกมนะ นะครับ
You are going to get some gnarly bruises.
อ่ะ คือ skill หนึ่งเรามัน stun ไกลนะครับแล้วมันสามารถปิดได้ด้วยนะ ค่อนข้างที่ดีฮะอารมณ์เหมือนอ่าใน Dota ทูครับจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวอะไร แต่ก่อนมันไม่มีไง
I'm going outside. Right on, dude.
ก็ครึ่งหลอดเลยครับอืม
I'm going outside.
เอ้ยมันปรับอะไรมาวะเพื่อนทำไมคีมันตีติดคีด้วยวะไอ้เหี้ย ฮะเนี่ยมึงดูดิกองเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันตีติดคีวะกูงง
Ride the waves.
Damage กูยังกะเยียว
Going outside.
รับ
Surf's up.
ได้ปะวะ ผม stun ได้อีกวะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงใจก่อน รอเขาดันนี่ก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอเคครับผมครับ
Right on, dude.
เดินมาเลยปะ
Loose.
กูดาว
I'm going outside.
ไอ้เหี้ยเองก็ใจ
Coming.
โอ้ยกูตายอ่ะ
Hang loose.
แล้วก็หิวเลย
ชนดิเพื่อน
How'd you like to do the rock dance?
เพื่อนหันกลับมาตีเพื่อน
Right on, dude. You are going to get some gnarly bruises.
ไอ้ช้างตาย
Ride the waves.
เฮ้ยอะ
Right on, dude.
ไม่น่ารอดอะ
I'm going outside. Surf's up.
ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยวะเฮ้ยรอดวะ
I'm going
คีเว
พาดี
outside.
งคีเวงเพื่อน
ถ้าเดินมันต้มเตี้ยมจังวะ skill สองอ่ะมันจะกดแล้วมันจะได้อ่าโบนัสพลังโจมตีนะครับประมาณ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือมันจะทำ combo กับ skill สามด้วยนะครับคือเวลาเรากดอ่ะ
The darkness is attacking one of your structures.
มันจะเหยียบพื้นสร้างความเสียหายแถมมันทำมันทำ damage ไม่พอมันทำ มันโดน stun ด้วยเออมันทำอะไรของกูวะเนี่ยลิ้นพันไปหมดแล้ว
I'm going outside. Right on, dude.
คือเวลาเราสตรง stun ทุกอย่างหรือว่าอะไรก็ตามนะครับมันจะทำ combo กับ skill สามนะครับหรือว่า
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
damage กับ skill สามนะอะ
Right on, dude. I'm going outside.
มันมี gatekeep อะ
Ride the waves.
ผมบอกเลยว่าแบบอือหือไม่ต้องพูดถึงอะ
Right on, dude.
บึ้มมันนี่
Hey, ladies, watch me wave this dude.
มีเบเฟ กอร์มี Gatekeeper อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าแบบ หอมปากหอมคอ Behemoth อะ creep ยิ่งเยอะ ulti เรายิ่งแรง
I'm going outside.
Shockwave ไปเด
Surf's up.
โอเคส่วน skill สองถ้ามีคาถาฟ้ามันก็สามารถกระโดดได้นะครับ cooldown มันจะไม่เท่ากัน นะ
Hang loose.
แต่ว่าเวลาใช้มันก็ติดเหมือนกันนะ
Ride the waves.
ผมขึ้นเป็น Ghost Marcher นะ หุยแรงอยู่นะ
เอ้ยเอ้ามัน
Surf's up.
แต่ว่าไม่ได้แรงมากเหมือน patch ก่อนหน้านั้นนะครับ
มันวอร์ดวอร์ดนี้ทำไมไม่เจอไว้เหี้ย
Right on, dude.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน เข้าปะทะตรงนี้
I'm going outside. You are going to get some gnarly bruises.
เอาวะเบฟกอร์เข้ากลางวะ
ระวัง
Ride the waves.
กลางไปบนนะ
Let's make a bet. The nose beats your nose.
ไม่มี warp นะ
I'm going outside. Ride the waves. Right on, dude. Cowabunga, dude!
The darkness is attacking one of your
ไม่ ได้วะ
Hang loose.
structures.
อะไรครับเนี่ยถามจริง ถามจริง
Surf's up.
ไอ้เหี้ยแม่งปักไม่เจอมันน่าจะแค่วอร์ดด้านหลัง
ศัตรูหายไป
ถามจริง
เจอหมด
Ride the waves.
เอาไอ้แมลงสาบนี่ออกไปทีดิเนี่ย
You're gonna pay. I just waxed that. Hang loose.
I'm going outside.
โซเห็นปะหลังอะ
คุณปลอมเปล่าเฮ้ยสไลด์มันดิ
อะไร ปลอมมันปลอมมันปลอม
ตัวปลอมปะตัวปลอมไหม
ปลอมปลอม ตัวจริงมันเวลเจ็ดแล้วเหี้ย
The darkness is attacking one of your
Going outside.
คือจริงๆผมอยากยืนกลางให้มันแบบ
structures.
Ride the waves.
มีของเยอะกว่านี้หน่อยอะ แต่เออไม่เป็นไรวะ
Surf's up.
อะไรทำก็ได้
มาอีกแล้ว
I'm going outside.
ผ่าสักตัวผ่าสักตัว
เอ้าไม่ทันกดอะไรเลย
โห กูออกปุ๊บมึงโดนปั๊บเลยเหี้ย
เป็นกระบาล
How'd you like to do the rock dance?
มานาหมด เอ้ยกูเกิดกูกูอันตีได้นะ
เอาเดียวเดียวดิ
ตีได้นะ แต่กูยังไม่เกิดนะ บอกไว้ก่อน
Waves gotta come in first, Bob.
The darkness is attacking one of your structures.
พี่กวนผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่กดแล้วกันนะ ไม่มีตัวแก้ตาย เออ
Bet the nose beats your nose. I'm going outside.
เขาจะปล่อยแมลงสาบมาไล่ตีผมปะเนี่ย
Surf's up.
ฟาร์มบนได้ป่ะเบเฮ สลับสลับ
How'd you like to do the rock dance?
อะอะไรนะ
ฟาร์มบนได้ไหมเบเฮ อ่ะ
You're going to get some gnarly
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
The nose.
เอาให้ได้สักตัวสวย สูมันเพื่อน เออ อืมรูปแบบเกมนี้เออน่าจะได้อยู่มั้ง ทาฟ้าชิ้นแรก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันต้อง พี เค ก่อนว่ะฮีโร่มันเป็นแบบ
Going to do some radical stunts today.
คิป เปอร์เบเฟกอร์อย่างเงี้ย มันต้องได้ใช้ว่ะ ล่างเราบวกกับผมไป
Right on, dude.
ถือว่ารวยนะครับ Behemoth โกดมาเชอร์ ขวดก็มีของไอเทมจิปาถะผมเยอะมากนะครับสามอย่าง
Surf's up.
บัตรชดิตโพสพายขวดนะครับ
Ride the waves.
มาดิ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 
Surf's up. Going outside. Cowabunga, dude!
วิ่งไม่ทัน
Surf's up.
สวยตันไม่มีตันไม่มี
Ride the waves. Waves gotta come in first, Ron.
เอาให้เอากลัวไป
How'd you like to do the rock dance?
The dark
คูณสองได้ทีนึง
is eliminated.
จะตาย ใครมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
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 กูก็ไม่มีอะไรเลยชิบหายแล้วอะ
ถอยดิถอยดิ
มา
Surf's up. Waves gotta come in first.
โอ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
Going out.
จุกแบบดิจิทัล
พี่บอดด้วย
I just watched that.
เก่งเกิน
Loose.
มาปะวะ
Hey, ladies, ready to wait for this dude.
Let's make a bet. The nose
คือ skill สามเนี่ยมันจะคิด damage ใกล้ๆนะครับไม่ได้คิดไกลมากนะ
ไม่โผล่เลย
อืม safe มากอะเข้ากลางก่อน
Right on, dude.
ซูมให้ผมได้ปะมี mana ซูมปะซูมทิ้งไว้
มีมี
Going outside.
มองไม่เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ถึง
ผ่านเลยก็ได้ทันเดอร์
แล้ว
เออบนล่าง
คือผมไม่ได้เน้น skill สองมากไง damage มันเลยไม่นี่
เดี๋ยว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 
Ride the waves.
เอาไปเลย regen regen ตัดไปเลยให้ให้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เพื่อนจะตายนี่แหละ เก็บแล้วบวกเก็บแล้วบวกกด regen
แก้บอลมัน
The nose beats yours. Regeneration. Right on, dude.
สวย ถอยถอย หรือว่าล่างดีวะ เอาดี ชนผิดตัวแล้วอย่างเงี้ยจาน
The darkness is attacking one of your structures.
โอ้ไม่ถึงว่ะ ถอยเลย
Just watch that. Waves gotta come in first, bro. Right on, dude. Yeah. Pain coming. The nose beats your nose. Wave rider. Ride the waves. Cowabunga, dude.
โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจทำไมยังทน
ไม่รอให้จบเลย
มันโกดมาเชอร์มัน cooldown เว้ยเพียจิตเลยจ้า
ปล่อยกูไม่น่าผ่านเลยค่ะถ้ามีช้อย
เกือบสวยแล้วเว้ย
The Hellborn
จริง
have descended upon a Legion tower.
อีกเท่าไหร่กระทาฟ้าเนี่ยพันหนึ่งอะ
Check out my surfboard.
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
สวยป้อมกลางแตกแล้ว ป้อมกลางแตกแล้ว
Surf's up.
ไปล่างเลยไปล่างเลย
Going outside.
เวลบักวะเนี่ย
Hang loose. Surf's up.
รอนะช้างรอผมก่อน
Right on, dude.
โอ้ยเยอะกูไม่เห็นตีวะ ไอ้ฟินโดนเซอร์เซอร์ฟินโดนสเกล
ผมหลังหลังเฮ้ยช่วยก่อน
แย่ อ๋อแย่ละ
ต้องมาแล้วโซโซต้องมาแล้ว
มึงมีช็อตสวนเพื่อนมีช็อตสวน
ไม่มีไม่มีช็อปไม่มี
คุ้มล้อ
Eliminated.
นี่ เตียงสโล
Hey, ladies, watch me waste this dude.
สวยจัดจ้าน โอ้ย
สเกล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 
ไม่ได้ไม่ได้ เอามาฟินมาอ่ะอ่ะได้ก็ได้อ่ะ แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสามไปดี ไม่ผมตายบ่อยๆปะ <laughs> รู้สึกตายบ่อยเกินไปปะ ตายรัวเกิน จิบกาแฟต่อกัน
The darkness is attacking one of your structures.
เกมคนรวยอะคาถาฟ้าทั้งทีม
The Legion have descended upon a Hellborn tower. The darkness is
แครี่ฝั่งนู้น มันก็เยอะนะตัวล้วงผมก็เยอะๆ <laughs> เขาเล็งแต่ผมปะ ไม่รู้เพราะอะไร โอเคครับคาถาฟ้ามาแล้ว ไม่ช้านะสิบสี่นาทีเอง
วิ่งเร็ว
ผมมาผมมาผมมาต้องบวกแล้วแหละอย่างเงี้ยทันเดอร์พา ไม่มี
ไม่มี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 
เอานี่ดิเอานี่ดิ เห็นปะเห็นปะ
มันมีบอร์ดไอ้เหี้ย ปัก
หาเช็คสิ
ใช่มันบอร์ดตะเกา อะไรวะกูผ่าไปปักใหม่ครับ แย่ละแย่ละแย่ละมันโดดแย่ละ
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
อ๋อทำได้แค่นี้เหรอวะ
Gotta come in first, brah.
Light them up.
รวยกันเกินคาถาฟังทีมเลย
ว่าจะออกเขียววะ ไหววะ
จ่อเวทก็อยากได้วะ ชอบแถคีบไปอีกอะ แต่แอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ
The Hellborn have descended upon a Legion
skill กระโดดของ Behemoth เนี่ย
Going outside.
tower.
Surf's up.
ผมไม่รู้ว่าเกมนี้
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ออกอย่างนี้แม่ง ดีจริงหรือเปล่า ปกติผมไม่ค่อยเล่นเกียร์มากอะ นานๆทีแล้วกันเนาะ
I'm going outside.
cooldown ไม่เท่ากันนะครับเหยียบธรรมดาเอ่อหกวินะครับส่วนกระโดดนี่แปดวินะ
I'm going outside.
รอก่อนนะจาน แอบไว้แอบไว้แอบไว้
Going outside. Hey ladies, watch me waste this dude.
ถ้ามึงแอบจริงเหรอ
Slaves of darkness.
ไปละผมไปละ
กูถ่าย
กินไม่ตายเลยนะ
Dude.
โอ้ยนิดเดียววะ
เหี้ยไม่โดน
Waves gotta come in.
ไอ้เหี้ยพวกกนันตี้ ห่วย
Nose beats your nose.
มันต้องมองหน้ากูเว้ยพวกเหี้ย
Watch me waste this
เอาเรื่องจัดจัด
Ride the waves. How'd you like to do the rock dance? I'm going outside.
ขอบึ้มทีได้ป่ะแบบขอบ้านพังอะไรเงี้ยบึ้มทีแล้วบ้านพังเลยอะ
Surf's up.
บวกได้บวกได้กดดัดกดดัด
Watch me waste this dude. Cowabunga, dude.
อ่าแล้ว เต็มมากเลย
สู้มันตีทีหนึ่ง
This is your Heart Street. Double tap.
วิ่งเพื่อนไม่มีอีก
เอ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งมันไปแล้วแล้วมันเสียบสวนแน่ไอ้เหี้ย
ระวัง
อ้าวกดแบ็คแต้ม
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว <laughs> จุกว่ะ <laughs> เซอร์ บี เค บี เสียดายว่ะ เกือบช็อกสวยวะเนี่ย สวนแล้วอย่างนี้ต้องสวนแล้ว
ไอ้สัตว์แม่งอันตีใส่กูเลยอะเหี้ย
Do the rock dance.
เดินเล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่า
On, dude.
Hey, ladies, watch me waste this dude.
เอาดีเป็นไงล่ะต่อ skill กันสุดยอดเลย
จำเป็นไปช่วยแม่งเลยสัส
Right on, dude.
นายเก็บอ่ะเอาไปดิ
Ride the waves.
ทีมรวยเกินคาถาฟ้าทั้งทีมปะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อนะครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่วะผมอะ
Surf's up.
เซอร์ บี เค บี ละ
Ride the waves.
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
Let's make a bet.
ชนหน้ามาดิชนหน้ามาดิ
Your nose. Right on, dude. Surf's up. Waves gotta come in first, brah. Hang loose. Ride the waves.
อยากได้เวลสิบหกว่ะ หาเวลสิบหกก่อน
How'd you like to do the rock dance?
คีย์แค่สองร้อยเองทำไมคีย์น้อยอย่างวะ
You are going to get some gnarly bruises.
ผมออกมามันคุ้มจริงปะเนี่ย
Hang loose. Let's make a bet. The nose beats your nose.
ผมว่าทันเดอร์ตกเป็นเป้าแน่นอนจังหวะเนี้ย
You are going to get some gnarly bruises.
ฮีโร่ one shot one kill ผม วัดดวงล้วนๆ
Hey, ladies, watch me waste this dude.
โอ้ โห แจ๋วแจ๋ว
Waves gotta come in first, brah. Right on, dude.
ไม่ติดเลยจ้า เอาจริงหรือ
ไอ้กูยืนเป็นวอร์ดให้ เอ้าตก เอ้า
Right on, dude. Hang loose. How'd you like to do the rock dance? Dude. Waves gotta come in first, brah. Waves gotta come in first, brah. Cowabunga, dude!
The dark matter is eliminated.
หาจังหวะเข้าไม่ได้เลยวะ
Dude.
The path to ascension is clear.
แทงให้
Surf's up.
ไม่แทงต่ออีกหน่อยวะ จะได้บล็อก
Waves gotta come in first, bro.
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
Ride the waves. Let's make a bet.
ผมจำได้ว่าเซอร์มีโดดนะ
Nose beats your nose.
ผมกลับดีกว่าวะสเกลเกิดวะไปละ
A Legion barracks has fallen to the darkness. A Legion barracks has fallen to the darkness.
Waves gotta come in first, brah. I'm going outside.
เราติดคูลดาวน์นานเกิน
Ride the waves. Right on, dude.
ไม่ติดจริงๆหรอวะ ผมถามคุณหน่อยเถอะคุณคริติคอล
Ride the waves.
โอ้โห บุญกูทำด้วยอะไรหรือว่าดวงกูทำด้วยอะไรวะเนี่ย
How'd you like to do the rock dance?
เออพันหนึ่งโอเครู้เรื่อง ต้องไปทำบุญบ้างแล้วเงี้ย ดวงโคตรกุดเลยพันสี่ว่ะ
You're going to get some gnarly bruises.
เกมวัดดวงไง
Hang loose.
ดวงใครดีก็ดีไป
Right on, dude.
เขาแย่งเบฟกอร์เพื่อนผมว่ะ
Ride the waves. You're gonna pay. I just watched that.
ก็เอาดิ
Why can't we be friends?
I'm just getting started. Mm, mm. Tasty! I just watched that.
เอาดิ
I make this look
โอเคก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากดูชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายจ้า
Have descended.